รูปแบบของการทำงานหรือเทคนิคที่เลือกใช้ หรือวิธีการ ก็เรียกว่า ร่วมมือกับศิลปินต่างๆ ต้องบอกว่า ณวันนี้นะฮะณวันนี้พี่นายเป็นศิลปินที่ มันผ่าน ความเห็นมันผ่านการเห็นการรู้การวิเคราะห์ มาเยอะมากมาเยอะมาก แล้วตัวเองก็ณวันนี้มัน ห้าสิบ อัพแล้ว แล้วประกอบกับ ร่างกายที่มันไม่สมบูรณ์ มันไม่พร้อมมาก ตอนแรกเราคิดว่าเทคนิคที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็น contact ก็ดี หรือเป็นเทคนิคที่เราเคยไปเรียนมาเป็น spot เป็นจุด เป็น corner to corner หรือเป็น one shot อย่างเช่น เดี๋ยวจะเห็นในการแสดงอยู่เรื่อย ๆ ว่าพี่นายจะใช้วิธีการเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง หรือการทำสิ่งหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นเทคนิคที่หลายๆคนได้ได้เรียนรู้ได้ได้เข้าใจนะครับผมมันก็เป็น จะบอกเป็น modern เป็น contemp แต่สำหรับพี่นายพี่นายรู้สึกว่าประสบการณ์มันทำให้เราเข้าใจหรือว่าเลือกใช้ใน body เท่าที่มันจำเป็น ต้องบอกว่าถ้าจะพูดถึงเทคนิคในวันนี้พี่นายสามารถพูดได้ว่ามันเป็นเทคนิค ที่เหลืออยู่ และเป็นเทคนิคที่ไม่สมบูรณ์แบบ เพราะตั้งแต่พี่นายเต้นระบำมาเนี่ยพี่นายจะมองเห็นความสมบูรณ์แบบตลอดเวลา จะหา position ที่สมบูรณ์แบบ หาร่างกายที่มันมันสมบูรณ์ และทุกคนก็จะสอนว่า ไอ้ harmony ที่เกิดขึ้นจะต้องเกิดขึ้นด้วยความสมบูรณ์แบบ จะต้องมีองค์ประกอบที่มีความเร็ว เท่านี้มีความช้า เท่านี้มีความเร็ว เท่ามีความไว มีความหนัก มีความต่างๆพวกนั้น แต่ณวันนี้เรามองว่าจากโครงการเนี่ยพี่นายหาได้เจอต้องบอกได้เจอนะฮะ ได้เจอเทคนิคที่มันเรียกว่ามันไม่สมบูรณ์แบบ หรือมันไม่ มันไม่ perfect พอมันมีความไม่ perfect อยู่ในงานน่ะ ความเป็นศิลปะความงดงามมันเกิดขึ้น อย่างเช่น ร่างกายของเราที่ไม่สมบูรณ์ ความเงอะเงอะงะงะ ความที่มันไม่ได้ตอบโจทย์เราได้ในทันทีในร่างกาย มันกลับทำให้การแสดงมันละเอียดขึ้น พี่นายไม่เคยนะครับ ไม่เคยโชว์ให้เห็นเทคนิคที่ว่ามองรู้สึกแล้ว move หรือการเคลื่อนไหว เมื่อก่อนร่างกายสมบูรณ์ ไม่เคยเห็นแม้กระทั่งตัวเองทำแบบนี้ แต่ณวันนี้พอเทคนิคมันไม่สมบูรณ์ หรือเทคนิคไม่สมบูรณ์แบบนะครับผม มันกลับทำให้เกิดความระวัง และการระวังนี่แหละที่ที่ ครูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบสากลก็สอนเราว่า เฮ้ย เราต้อง awareness คือระวัง ระวังอะไรจะเกิดขึ้นมั้ยมันจะเกิดพลัง ซึ่งเมื่อก่อนนั้นเราเราสมบูรณ์ไงเราถึงไม่สามารถโชว์สิ่งเหล่านี้ออกมาให้ทุกคนเห็นได้ แต่ณวันนี้พอเราเจอสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบ เรากลับเรากลับทำเทคนิคที่ที่เราได้เรียนรู้มาตั้งแต่เราเด็กๆเนี่ยได้อย่างชัดเจนอย่างเช่นพอเราจะเดินเฮ้ยมันต้องรู้สึกว่าเราเดินแล้วเราจะเหยียบไปที่ไหน เหยียบแล้วตัวมัน มันโคลงเคลงหรือมันจะอยู่ยังไง มันเกิดเป็น movement ที่สวย จะนั่งจะนั่งกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อต่างๆที่มัน ที่มันแบบมันเฮ้ยมันไม่ไม่ไม่รองรับนะ มันเกิดเป็น movement ที่ เราไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองในวันนี้นะฮะว่าเมื่อเราไม่สมบูรณ์แบบแล้ว movement นี่มันสวย แต่ movement ที่ไม่สมบูรณ์แบบน่ะมันกลับมาตอกย้ำพี่นายว่ามันมันโคตร realistic เลยอะมันโคตร simple มันคือโคตรใช่ และพี่นายเชื่อได้เลยว่า นักแสดงที่ไปไกลจนถึงจุดสุดยอดแล้วเนี่ยจนได้เทคนิคเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ย เราว่าเขาต้องการกลับ มาเรียบง่าย แต่การกลับมาเรียบง่ายเนี่ยมันไม่มีอะไรพาเขากลับมา มันก็ยังดูเป็นทุกอย่างแบบ perfect เห็นไหมทุกอย่างมันดูเป็นการดีไซน์หมด แต่วันหนึ่งนักศิลปินที่มันไปถึงจุดสุดยอดมันต้องการมันต้องการความไม่ perfect ณวันนี้มันคือความไม่ perfect ของศิลปินคนหนึ่งที่เป็นเทคนิคแต่วันนี้คือเทคนิคเลยนะครับ เป็นเทคนิคที่ยากมาก ถ้าพี่นายไม่ไม่ไม่เสียเสีย balancing ของตัวไปหนึ่งหนึ่งข้างเนี่ย พี่นายจะไม่กลับเข้ามาเห็น กลับเข้ามาเข้าใจ และกลับเข้ามาให้ความสำคัญกับการเรียนการรู้การสอนและขั้นตอนในการทำงานด้วยเลย แล้วก็ มันมันสอนเลยนะครับ เทคนิคเนี่ยมันทำให้เรา ต้องขอความช่วยเหลือ ต้องหาศิลปินอื่นๆ เข้ามา ทำงานกับเรา มามามาเติมเต็ม ต้องบอกว่าเทคนิคนี้มันทำให้เราแบบ คือ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือความ perfect สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือ คือคือความเก่งกาจจน เราเป็นสุดยอดครับผม แต่วันหนึ่งสิ่งที่เก่งกาจของเรามันโดนลดทอน มันเพิ่มมาในเรื่องของความมันเพิ่มมาเรื่องของการหัวใจ หัวใจที่เราขอความ พึ่งพิงขออาศัยคนนี้เฮ้ยคนนี้มาช่วยตรงนี้หน่อยได้ไหมเราได้แม้กระทั่งน้องคนที่ถือกล้องเป็นชาวพม่า อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะมีศิลปินที่มาร่วมวาดวาดภาพกันก็จะเป็นศิลปิน ท้องถิ่นจริงๆต้องบอกเป็นศิลปินท้องถิ่นเธอเป็นจากพอช่างนะครับจากพอช่างแล้วเขาก็กลับมาบ้านแล้วก็มาช่วยกันรังสรรค์งานงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ยังมีเราต้องบอกว่าคนที่แวดล้อมเราหรือคนที่อยู่ใน production เนี้ยก็จะเป็นศิลปินที่งานนี้พี่นายไม่ได้ทำคนเดียว พี่นายเป็นแค่ ตัวเชื่อมตัวเชื่อมเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีคุณแนทนะฮะที่เป็นเป็นผู้กำกับนะครับ ภาพทั้งหมดจะผ่านสายตาของคุณแนทที่เป็นผู้กำกับแล้วก็เป็นคนทั้งถ่ายด้วยเลือกช็อตด้วยแล้วก็ edit ด้วยแล้วเราก็มีศิลปินน้องๆนะครับที่จะมาใส่ sound มาอะไรต้องบอกว่าเนี่ยแหละครับผมเมื่อ คือคือไอ้คำว่าไม่ perfect ของพี่นายเนี่ยมันคือเทคนิคที่ทำให้เรากลับ ไปอยู่กับตัวเราเองแล้วแบ่งปัน เนี่ยฮะมันก็คือเรื่องเดียวกันเลยมันก็คือเรื่องของ space เรื่องของพื้นที่เรื่องของอะไรนั่นก็คือเทคนิคใหม่ ต้องบอกว่ามันคือเทคนิคใหม่นะครับเทคนิคใหม่จริงๆซึ่งมันยากมากที่เราจะเจอเทคนิคนี้แต่ถ้าเราเจอแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันสวยจังเลยมันเป็นธรรมชาติจริงๆมันไม่ต้องไม่ต้องประดิษฐ์ประดอย นะครับมันแค่อย่างเงี้ยมือเราอยากทำมันก็ทำไม่จำเป็นต้องหูทำให้จน perfect จนแข็งกระด้างอะไรพวกนั้น